หมาแช้ง เกมิเซียวโกมุโกมุโกมุโน บาจารังกา โอ้โห โอเคฮะก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม One Piece Pirate Warrior 4 นะครับผมตอนนี้ทางตัวเกมได้มีอัปเดต ลูฟี่ เกียร์ 5 มาแล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยผมนี่แบบ ดูอนิเมะแล้วอินจัดเดี๋ยวแป๊บนึงขอเลือกด่านก่อนนี่อันนี้ นี่นะผมไปอัพมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีไคโด ร่างไฮบริดนะครึ่งคนครึ่งสัตว์ ใช่วะถูกละแล้วก็มียามาโตะแต่ทีนี้ผมไปลองไคโดมาโอ้โหโคตรกาวคุณผู้ชมเนี่ยแพ็คเนี้ยผมบอกให้ถ้าเกิดไม่มีลูฟี่นะแม่ง โคตรโคตรไม่คุ้มอะสำหรับ900โอเคครับคุณผู้ชมไปลุยดีกว่า แล้วก็ตัวเกมนั้นมีอัปเดตนี่ครับผมแผนที่ทะเลวิญญาณนะฮะโอ้โหไงปลดปล่อยสวัสดิการเลยทีเดียว <laughs> คนละเรื่อง ผมอัพก่อนโอเค อันนี้ขาดอันนึงโอเคแล้วก็อันนี้ไม่ได้ นี่ผมอัพเต็มแล้วนะเรียบร้อยโห พร้อมประกาศแสงยานุภาพแล้วนะเหลืออะไรวะ โอเคเรียบร้อยไปลุยคุณผู้ชม let's go มา โกมก็เอาผิดตัว นี่แล้วเวลาต่อยมันเป็นไอ้นี่ด้วยนะฮาคิราชันนี่อย่างที่ สุดยอด อีกันตัว เอ้ยฮอกไดอ่ะโอ้โหหมูตู้มากตอนนี้ครับสู้ฮอกได นี่แล้วก็มีท่านี้มาด้วย มาเรดโด ร็อกคือ โอ้โหเหมือนเมะเป๊ะๆ1015อย่างกับก๊อปกันมามีฮอกชาโอ้มีฮอก ผมรู้จักคนหนึ่งครับชายผู้ฆ่ามีฮอกตายเหี่ยว <laughs> ไม่สปอยดีกว่า โกมโกมโน นี่ อันนี้ก็เป็นท่าเดิมท่าใหม่ก็มีแค่ ท่าใหม่ก็มีแค่ไอ้ นั่นอะเรดร็อกเขือแค่นั้นแหละ มาชมและแล้วก็ถึงเวลาทุกคนลอยคอเฮ้ยรอคอย หมา ยินโซโนโต โอ้โหอย่างนี้ มีจันโต โอ้โห ทัดใจไปเลยกิน โกมกมนอบาเจรังกัน นี่ท่านี้ทำผมแสบคอมาก โกมกมนอคามินาเทส เสียดายมันน่าชาร์จว่ะน่าชาร์จเป็นแอนิเมชัน จะเท่กว่านี้อีก
やられるとは思ってもみなかった。
ของกลางใช่วะท่าเนี่ยผมไม่แน่ใจใน The Movie ไม่พูดชื่อท่าเดี๋ยแม่งหาอย่างเดียว โอ้ คามินาเร โอ้แสบคอเลยเฮ้ย เอ้ย โกมกมนอ บาเจ รังกัน
土も人も
โคตรแบบ ตอนเล่นแรกๆนะโคตรฟูใจอ่ะผมแบบโอ้โหท่าแม่งเท่อะ อย่างคุ้ม ที่จริงมันอัพเป็น skill ก็ได้นะผมว่าไม่ต้องมานั่งเขาเรียกอะไรทำตัวละครใหม่
また強くなりやがったんじゃねえか。
กามินาเรเอาไม่ใช่อันนี้ เอ้ย เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง บาจิรังกา ซี โอ้ เนี่ยแค่เห็นเด้งๆนี่ก็เท่แล้ว อ้าวชิบหายกดผิด ไปไหนวะเดี๋ยวนะอ๋ออยู่นี่โอ้โห กามินาริ โกมโกมโน บาจิรังกัน <coughs> พอละ เจ็บคอ แสบคอยิ่งหายเลย ผมยอมใจคนพากย์จริงเลย อย่างนานเลยไงโอ้โหเดี๋ยวลากมารวมก่อนเดี๋ยวเวลาแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอลากก่อน จินเบย์เหรอจินเบย์เหรอ ไม้ไกลหน่อยดิ กามินารี เอ้ยโดนคู่ สเตนดาว เฮ้ยได้อีกได้อีก บาจิรังกัน โอ้โหอย่างเท่โคตรชูใจ ชูใจมหาศาล รถน้อยยังวะ กีกันตัว กามินารีอู้จะหมดแล้วจะหมดแล้วเพลินมาหน่อย หมดแต่ชื่นชมโอ้ เดี๋ยวจินไป ไซโกสเตนดา เรียบร้อยเหลือรอ เดี๋ยวรอ เหรอแป๊บนึง โดน เอาเจรังกัน เรียบร้อยโดนไว้ไม่ตาย ไม่เป็นไร ยึดที่ได้โอเคละ สเด
何人倒れようと
เฮ้ย
俺には関わりのないことだ。
ได้อยู่ เดี๋ยวได้เลยแต่ผมว่าร่างเนี้ยมันเสียตรงที่เวลาต่อยแล้วแม่งลอยเนี่ย มันแบบ ซัดศัตรูโอ้ยเหี้ยหมดเลยนะไง พวกศัตรูตัวเล็กอ่ะคือไม่ได้เลย เวลาแม่งซัดแล้วแม่งชอบเลยตลอดเลย ถ้าใช้เกียร์5ผมว่ามันเหมาะกับตีกับตัวใหญ่มากกว่าว่ะ อย่างแบบ ไคโดหนวดขาวบิ๊กมัมเงี้ยโอ้โหซัดโคตรสบายตัวใหญ่ แจ็คก็ได้นะผมว่า แจ็คก็เหมาะนะเวลาไปซัด
どうにもならねえ。
ลากก่อนลากมา
麦わらの野郎、
เร็วเร็วเร็ว ไอ้คอกมาเร็ว
また強くなりやがったんじゃねえか。
ลากก่อนไปลากก่อน โอ้ยมีฮอกมีบัฟว่ะ แล้วไงอ่ะ บัฟแล้วไง ขาดใครวะบากี้เอ้ย
次世代の申し子、その器を見極めよう。
เออโดนไหมไม่โดนเลย ผมนึกว่าถึงบากี้เนี่ยบากี้มาเนี่ยเออ เดี๋ยวไม้ใกล้ ไม้ใกล้ไม้ใกล้หน่อยไม้ใกล้กันหน่อย กลมกลมน้องเดโต ร็อก เอาบากี้ก่อนนะ อยากจะลิงกัน
このたける心、剣で示そう。
ไอ้เกาะแตกสามเกาะแตกสามเดี๋ยว ฝั่งนี้ บาซูก้าโอ้โหแค่นี้ก็ชูใจผมแล้ว ผมก็มโน ลูกบอลคนพักยางยืดใช่ปะไม่รู้เดา โกงโกมโน โดนสองเอโต ร็อก โอ้โหไม่ตาย
さあ、どう
อุ้ยโอ้โห เอ้ยเอาเรื่องอยู่ แฮนค็อกก่อนเลย มีฮอกอยู่ไหนมีฮอกอยู่ไหน
あの程度で喜んでいるようでは、そこが知れるというものだ。
อุ้ยอุ้ย กลมกลมน้อง บาซูก้าเฮ้ยไม่ตาย โกงกลมน้อง
ここを攻める者の命は保証せん。
เรโต ร็อก เฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยเกือบเฮ้ย ตายได้ไงวะ เฮ้ยเกินไปแล้วจาน โอ้โหแม่งไม่ตาย
一度仕切り直す必要があるか。
เหลือจะเชื่อ เหลือใครวะอ๋อนี่ไงยึดที่ก่อน เออ เซ็งโงกุเหรอ ไปคุณผู้ชมลุย เอาชิบหายกดผิดแม่งเอ้ย
お前の正義を見せてもらう。
จอยผมแม่งชอบลั่น แค่ไป แต่ผมชอบเกียร์ 5ตรงที่แม่งเนี่ยแม่งวิ่งอย่างไกลอะ ชาร์จทีเดียววิ่งแบบสุดแมปอะ ดูดิ โอ้โห แป๊บเดียว ถึงแล้วโอ้โหอย่างไว กีกันโต นามินาริ โอ้โหจิ๊บจิ๊บคนเรือเอก หมูตู้ เดี๋ยวฝั่งไหนอยู่เนี่ย กองกำนอบาจรังกะ เอ้ย หมูตู้อามินาริ ไซโกโนเชนะ โอ้ย เอ้ย ใจเย็นดิ คามินาริโอ้ย กีกันโต โอ้ยโดนแม่งโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฉยๆว่า easy เรามี passive รีเลือดแป๊บเดียวโอ้โหชิวๆแค่นี้ มายีสรู้ เน้น บอกไม่แตกได้ไงวะ ดิวเลย ชิบหายเดี๋ยว หนัวละชิบหายละเริ่มหนัวละ เอาคุณจีแล้วตาย จะรู้คิดจะรู้ ไม่ตายเว้ยแม่งเอ้ย อุ้ย เดี๋ยวใจเย็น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  บาซูก้าเอ้ย เอาไปอีกเรียบร้อยเก็บสองเก็บสองเก็บสอง โนชิ โอ้ไม่ตายอีกนิดเดียวไหนวะไหนวะไหนวะ สรุปเหรอ เรียบร้อยคุณผู้ชม หมดไปแล้ว เดี๋ยวชาร์จก่อนโอเค มาละที่ห้ามาละ
一筋縄ではいかんか。
เฮ้ยกดผิด ไม่ได้จะใช้ โอ้โหจบเลย
革命軍の手で自由を勝ち取ろう。
ช้าไปแล้วผมช้าไปแล้วเนี่ย มา
わしも立つ瀬がないね。
ปู ลบไป เอ้ย
麦わらの野郎、
กวาดล่างกันเรียบร้อย
また強くなりやがったじゃねえか。
บาซูก้าไปอีกหนึ่งที แข่งจังวะ งั้นก็ต้อง โมโม คินิมอน ไปโด อินจัดโหอินแบบ1,000,000%ขามินาเร โอ้ย โหเยอะอย่างนี้ บาจะรังกันเอาพูดเร็วไป เนี่ยแม่งเท่คุณผู้ชมแบบ
決して渡さんぞ。
ชูใจมหาศาล เอาไปอีก เซบา
何人でもかかってくるがいい。
ขามินาเร
線を引いた
เรียบร้อยปู่ขึ้นสวรรค์ไปก่อนเลย
衰えはせん。
เนี่ยใครเล่นไหนเนี่ยนะคุณผู้ชมผมว่าไม่ต้องพอเนี่ยจังหวะที่ซาโบกับอีวันแห่งอีวันอะไรอีวันคอปมาเราไม่ต้องไปไล่มันเลยรอมันมาหาอย่างเดียว เสียเวลาไปไล่อะไม่งั้นจะไม่ได้เอสแน่นอน
あれくらいの根性が欲しいもんだな。
เนี่ยเห็นไหมดูในแผนที่เด็มันค่อยๆขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆ รอไปสู้รอลากซาโบไปเจอสี่จักรพรรดิพอเรา สู้กับเนี่ย เซงโงคุกับกราฟเสร็จปุ๊บมันจะให้ต่อยเอ้ย ใช่ใช่ใช่มันจะให้ไปเจอกับสี่จักรพรรดิเนี่ยลั่นอีกแล้วจอยผมไม่ชอบลั่นไม่รู้เป็นไร ฮะเป็นไง เดี๋ยวใช้เราซัดกับสี่จักรพรรดิแล้วทีนี้นะลากบิ๊กมัมมา ชามินารุ นี่ลากบิ๊กมัมมาบิ๊กมัมมากับแจ็ค มาเจอไคโด เสร็จแล้วก็ซัดไคโดไปเรื่อย พอซัดไคโดเสร็จนี่ไง บิ๊กมัมจะเขี่ยวมา แต่ว่าหนวดขาวอะจะทำเราเสียเวลานานสุด เพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างไกลว่ะ เห็นนะบิ๊กมัมมาแล้วเดี๋ยวซาโบมันจะตามมา แต่ผมมีอยู่รอบนึงผมเล่นอะผมลากหนวดดำมาได้ด้วยนะ หนวดดำบิ๊กมัมแล้วก็ไคโด อุ้ยเชื่อแก ใจเย็นแจ็คใจเย็นเพื่อน แจ็คเป็นเขาไอ้โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าไม่น่าเลย เดี๋ยวใจเย็น ไซโก นี่โดนเต็มเก็บหมดเก็บหมด เอ้ย ไข่โดใกล้แล้วไข่โดใกล้แล้วนี่ไงซาโบมาแล้วเห็นนะบอกแล้ว โอ้ย เนี่ยถ้าผมไม่ได้เอา passive ไอเวลาระเบิดพลังแล้วเลือดจะเพิ่มนะตายไปนานแล้ว เพราะว่าแม่งไม่น่าจะไหวผมดูทรงละเนี่ยสังเกตดูซ้ายล่างเห็นนะเลือดผมจะคอยขึ้นตลอด ต่อให้เลือดผมลดเยอะแค่ไหนมันก็จะขึ้นถ้าผมยังใช้เกียร์5อยู่นะ ต่อให้ไม่ใช้เกียร์5ก็ได้เป็นแบบระเบิดพลังธรรมดาก็ได้เป็นเกียร์4มันเกียร์4เกียร์2ก็ยังได้อยู่ ผมว่าจำเป็นมากตอนแรกผมอัดไปที่พลังอย่างเดียวเลย passive แต่ว่ามันเนี่ยจังหวะที่เลือดลดอ่ะมันไม่ได้ช่วยเว้ย ต่อให้ตีแรงแค่ไหนอะแต่ถ้าโดนแม่งสวนมาก็มีสิทธิ์ร่วงกันนะ มีระเบิดพลังเนี่ย work สุด เอ้าหนวดขาวมาด้วย <laughs> ใช่เหรอเอ้ยใช่ว่ะ เหลือใครวะนะเอส คามินาริ ผัดใครวะ อ๋อคาตาคุริ เดี๋ยว งั้นก็ต้องไป เดี๋ยวผมไปลากคาตาคุริมาก่อน คาตาคุริง่ายกว่าเอสอีกเอสอะยากผมว่า ชมกมโน เรโต ร็อกคือ เอ้ย
見聞色を鍛え抜いた俺に死角はない。
โอ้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 ใจเย็นลุง
一分の隙もない。その完璧さこそ無双。
โกมกมโน กิกันโต ไปละไปละเดี๋ยวขาด งั้นก็ต้องไปเอาชีสมา ชีส โอ้โหโดนเลย ชี้ โอ้ย โอ้ยโอ้โห บาซูก้า โอ้ยไม่ได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นต้อง เยี่ย
麦わらの野郎。
นี่ทำ damage ด้วยนะจังหวะแปลงร่างอ่ะ3ที
また強くなりやがったんじゃねえか。
เอ้ยเรียบร้อยครับตรงนี้ ผมว่าเอสอ่ะเอาลงยากสุดแล้วเพราะแม่งตัวเล็ก เก็บยาก ตัวเล็กแล้วแบบเวลาเกียร์5มันต่อยมันเสยอ่ะ เฮ้ยลุง โหดไปแล้วไม่ตายได้ไงวะ
最強の力を手に入れた俺を
ต้องอย่างนี้ สุดท้ายแล้วทีส มินารี
やりやがる。
ไปไหนวะ อ๋ออยู่นู่น คามินารี เอ็นเชล กอมกมนอ บาเจรังกา ไม่ตายเว้ย เอาเรื่อง อันนี้ไม่รอด ซาโบไม่ล่วงเหลือเชื่อ เหลือเชื่อเลยพี่ชาย เฮ้ยเดี๋ยวก่อมาเดี๋ยวก่อมา
何者だろうと知るか。海賊王になるのはこの俺だ。
มินารี
麦わらの野郎、
เรียบร้อยโอเคหมดละเดี๋ยวเก็บบัฟก่อน
また強くなりやがったんじゃねえか。
จิ๋วร้อยนะครับหมู เฮ้ย โอ้โหเอสทำไมหนวดขาวไปแต่เอสไม่ไปวะ คามินารี โดน เน้นเน้นเน้น เฮ้ยทันวะทันวะ โอ้โหไม่ทันเลย ชิบหายไม่โดนเลย เนี่ยแม่งสูงค่าแม่งสูง โอ้ เออ เรียบร้อยก่อแตก โอ้โหแม่งจับ โดนโกมโน เรโต รัก ไปไหนละเอาอยู่ มันคือพีซีแป๊กน้ำ โอ้โหจับเหรอจับเหรอ เนี่ยบอกเลยเอสแม่งฆ่ายากแม่งตัวเล็ก เก็บยาก ตัวใหญ่อะแป๊บเดียว skill ไงก็โดน อุ้ย โดนไหม ไม่ถึงแน่เลยไกลไป เอ้ยโดนว่ะ เฮ้ย กว่าจะตายที่บ้าหาย สุดท้ายละแชงคูด โอ้โห อย่างไกล
この一戦で決着をつけようじゃねえか。
เร็วลูฟี่ มันนานเกินไปแล้ว มันจะนานเกินไปแล้ว เดี๋ยวไม่ได้ Double S โอ้ย สวัสดี แฉง
何やってんだ俺は。
やったー、俺エースに勝ったぞ。
เอออยู่ใกล้ๆหน่อยอยู่ใกล้ๆกันหน่อย
あの程度で喜んでいるようではそこが知れるというものだ。
โกมโกโน อีกันโจ เออ อีกสักทีอีกสักที
これが俺の最高地点だ。
โน อาซูกะ
全員まとめてぶっ飛ばす。心臓の音。
มา
麦わらのルフィ。
ไม่ทำ damage ด้วย3รอบ
ここまで強くなりゃ気が済むか。
ฮ่าฮ่าฮ่า หอมหลุยแล้วโอ้โหเยอะๆอย่างนี้ชาร์จแป๊บเดียว เออชอบเลยเยอะๆเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนัวเกินละนัวเกินไปละ
この縄張りは俺が守ろう。
หายเกินไปกับลาวาแล้ว เออ ทำไม่ได้ดิ ใส่โกสเตน
よし、次にぶっ飛ばされてえのはドイツだ。
เออเยอะๆอย่างเงี้ยแป๊บเดียว คามินาริ โอ้โหมันก็มาเนาะ แสบคอแล้ว
手が何人いようが負けるか。
ซาโบไปก่อนเลย
海賊王になる男だ。
คนแรก คามินาริ ไซโกสเจน
何人倒れようと俺には関わりのないことだ。
อ้าวเซนโงคุไปก่อนเลย แอมอยู่ข้างล่างอะตียาก
今お前らに捕まるわけにはいかねえんだ。
麦わらの野郎。
คามินาริ
また強くなりやがったんじゃねえか。
เอ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ตาเหี่ยวเรียบร้อย เอ้ยเหลือแค่แชงเหลือแค่แชง
また会いたいものだ。
เหลือแค่แชงแชงกับซาโบทันทันทัน
これくらいで俺を止められると思うなよ。
เออทันอยู่ทันอยู่
あいつ妙に張り切ってんな。
เอ้ยได้วะ โดนไหมโดนไหมลุ้นกัน อยู่ขอบอะอยู่ขอบหลังอะ
やるじゃねえ。
เอ้ยโดนโหนึกว่าจะไม่โดนแล้ว แต่วะแต่วะ เอ้ยคามินาริ ทันไหมคุณผู้ชม
これは予想外。
サボ、
เก็บปั๊บก่อน
俺も強くなっただろ。
ทันไหมทันไหมผมจะหมดก่อนไหม เอ้ยถ้าผมหมดก่อนแน่
そろそろ本気でいこう。
โอ้โห เดี๋ยวแจ้งรอก่อน เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหจะตายเนี่ยอะไร เดี๋ยว หมา เก็บที่เก็บที่ เออ ทันไหมทันไหม ทันไหม อุ้ยแรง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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นแชงใจเย็นแชง
まだまだいけるぞ。かかってこい。
麦わらの野郎、
ไหนวะไหนวะแชงไหน
また強くなりやがったんじゃねえか。
โกงโกมโนตาย ตาย มาเจอ โอ้โหไม่ตายเว้ยแม่งอึดชิบหาย เดี๋ยว แชงอีกมันถอยมันถอยมัน โอ้โหไม่ตายเว้ย ยอมใจแม่งอึดชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแตกก่อน ใจเย็นแชง
俺を砕ける奴がいるなら出てこい。
แชงรอก่อนนะแชงรอก่อนนะ
えじゃねえか。お前強えんだな。
แชงไปไหนวะแชงไปไหน
守ってやれなかった。
ลงก่อนลงก่อนเออ นี่นาริ โดนปะแม่งสูง เอ้ยโดนอยู่ เฮ้ยได้ได้ ติดสวยๆ หมาแช้ง เออ เฮมิเซียวโกมุโกมุโกมุโน บาจารังกา โอ้โห ไง
強き者よ、これからも精進するがいい。
เหนื่อยที่บ่าย
強さの果てに貴様が望むもの、見せてみよ。
お前の正義、
ฉันเห็นความยุติธรรมของแกดีแล้ว
しかと見せてもらった。
ถึงยุคสมัยจะเปลี่ยนไปแต่ความยุติธรรมจะไม่สลายไป
時代が変わろうと正義は滅びん。
กูจะพากทำไม
俺たちを超えていく。
ก้าวข้ามฉันอย่างนั้นเหรอยุคสมัยใหม่ที่นายสร้างขึ้น
お前が作る新しい時代、
น่าสนใจดีนะ
楽しみだな。
มันแน่นอนอยู่แล้ว โอเคฮะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
楽しくなってきた。